โอ้ยทำฝ่ามือยายเลยจ้าพวกเนี้ย <laughs> โอ้ยหูสร้างเวิบเวิบคือเพิ่นว่าอีหลีตอนนี้พวกเนี้ยว่าจังไดล่ะคะเนี่ย เห็นบ่นี่โอ้ย โอ้ย ยังแข็งๆอยู่เด้อพุ่นสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะวันนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ไป หาเห็ดกันมื้อนี้มามาตาฝรั่งเฮามาเก็บ เนี่ย big one.
Mm-hmm.
อือฮึโอ้ดอกบางใหญ่ยังอ่อนๆแข็งๆอยู่
Doesn't seem like crash on it, look. Where's motorcycle?
อันหมวกกันน็อกกันนะโอ้โหใหญ่เด้ออยู่วาบวาบอยู่พุ่นน่ะ
You hear anything?
Yes, some.
Big one here.
Yeah, this side. เฮ็ดข้างนี้ก่อน
Where?
Mm, yeah. Big one. Okay.
This one.
E. Yeah. อืม Okay, good.
Yeah.
ค่ะพ่อพี่น้องเห็นบ่น้ำตาฝรั่งนะ
It's an old one.
เลือกเอาแต่ดอกมันบ่เฒ่าแล้วเนาะดอกมันเฒ่าก็ไว้นี่แหละ <laughs> ใหญ่คักมันเป็นหูหนูหรือหูหยังเนาะหูหนูฝรั่งนี่งูยุกอยู่นี่
It's
งูยุเต็มต้นไม้อยู่นี่โอ้ย ต้น elderberry เห็ดหูหนูมักคักมันนะเต็มมีหุ่นดำกำคือมึกยังหน่อยๆเห็นบ่น่ะพ่อพี่น้องเต็มอยู่มันก็หาเก็บหม้องมันต่ำเอาเนาะค่ะพ่อพี่น้องเห็นบ่น่ะอุยุอีนั่นถึงบ่เอ้ยเออเกือบบ่ถึงอยากเก็บคือกันอยู่เด้อค่ะเอ้ยเออ กำหนึ่งโอ้ยหูเดียว วันเอียโอ้ยหูเดียวเต็มกำมือโอ้ยใหญ่คักบ่มีคำสิเว้าเว้าแต่คำเดียวใหญ่คักใหญ่คักใช้เปลืองคักคำว่าใหญ่คักมื้อนี้ใหญ่คักหลายคักโอ้ยพี่น้องเห็นบ่นะมันมืดเนาะบ่เห็นเก็บได้นั่นแต่พัดมักใหญ่พุ่นเด้อนี่มีแต่ดอกมักใหญ่เพ้อเว้อนี่จั่งใดสิเอาได้ล่ะคะขึ้นก็ขึ้นบ่ได้สิกองลงมาก็กองบ่ได้ต้นไม้ <laughs> ถ้าต้นน้อยก็ยังพอว่าต้นสิใหญ่แหน่สิขึ้นก็สิหัก <laughs> โอ้ยได้แต่เหลียวเบิ่งเจ้าสุดเอื้อมเกินที่จะเอาเจ้าลงมาเชยชมได้เนาะเก็บทำแม่ตาฝรั่งนี่เนี่ยใหญ่สังสะอยู่นี่เก็บมาดอกใหญ่ๆมันดอกน้อยบ่ต้องเก็บ
Here's the rest.
ดอกน้อยมันเอาหันละนี่อีกกำหนึ่งเก็บมาเก็บนี่ตาฝรั่งเก็บกับข้าวแซ่บๆให้กิน บ่ได้ยินย่างไปแล้วค่ะ ถ้าอยากเช็คเบิ่งทางนั้นอยู่ ได้เก็บอีกก็ได้ ถ้าสำรวจขอนทางนั้นอยู่ อืม หยุมเอาหยุมเอาเลย ดอกมักใหญ่สามดอกเต็มกำมือนี่ นี่ อันนี้ก็จะแม่นอยู่เบอร์เบิดเชียงเพิ่นเฮ็ดอิโนกิเพิ่น <laughs> พี่น้อง อีเพิ่นเพื่อนมาเก็บน่ะนี่เพิ่นว่ามันสิเหนียวๆเนี่ยอันนี้แม่นแม่นแท้นี่ นี่ เบิ่งค่ะนะพ่อพี่น้อง กำลังสิขึ้นมาเต็มเลยเห็ดหูหนู เป็นจีอยู่ อยู่ต่ำจั่งซี้ก็เก็บได้อยู่ค่ะพ่อพี่น้องเพราะมันอยู่ในป่า บ่มีหมูมีหมาเข้ามาดอกค่ะพี่น้อง อยู่ อยู่ในป่าอันนี้ โอ้ยทำฝ่ามือยายเลยจ้าพวกเนี้ย <laughs> โอ้ย หูช้างเวิบเวิบคือเพิ่นว่าอีหลีตอนนี้ เนี่ย นี่ วางไว้นี้ นี่ ดอกนึง นี่ อุ้ย ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่งหั้นนะ โอ้ย มันตาฝรั่งเก็บพวกเนี้ยมีแต่บักใหญ่เลย ค่ะพ่อพี่น้อง ส่ำมือตาฝรั่งเลย <laughs> ก็ได้ใส่ <laughs> What two full in your hand already? สองสามดอกเต็มมือตาฝรั่งเลย <laughs> บ่ได้กินหยังละเจ้าวันนี้ได้ผัดตั้งแต่เห็ดหูหนูนี่ล่ะให้กิน ไผบอกบ่หมานเห็ดอัน นางรม <laughs> พ่อพี่น้องว่าจั่งใดล่ะคะเนี่ย เห็นบ่นี่ โอ้ย โอ้ย ยังแข็งๆอยู่เด้อ พู้น ยังบ่เน่าเด้อค่ะพ่อพี่น้องนี่โอ้โอ้ดึงก็ยังยากอยู่ไหนล่ะยังกึบๆเลยค่ะนี่ให้มันกินก็ได้โอ้ยตายแล้วกินเที่ยวเดียวบ่เบิดละยายก็สิอบแห้งไว้แล้วเด้อบัดนี้ตากแห้งไว้อบแห้งไว้เนาะค่ะพ่อพี่น้องน้ำสิกินสิผัดสิใส่สิใส่ผัดสิใส่ต้มจืดยายก็จั่งสิมาแช่น้ำแล้วก็เอามาผัดเอามาต้มเนาะพ่อพี่น้องหึหึเนี่ยงมเอาทางนี้ <laughs> อยู่ใต้ขอนไม้ทางนั้นบ่เห็นงมเอาแต่ฝรั่งพ้อเห็ดหูหนูอีกบ่อนเออหั้นดอกสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ